ครับผมสวัสดีตอน สายๆนะครับของมือฝนตกครับ ฝนตกก็ออกคือเก่าเลยอาจารย์ออกมาต่อคอนเสาแล้วเอา เอาพะเนียดเทียนกวดล้านหลังไม้มาล่องน้ำแล้วครับผม เนี่ย รอพ่องคือเก่าครับผมรอพ่อง ข้างหน้านี่เป็น ฟังพ่องนะครับผม มาแถวน้ำประปาหมู่บ้านครับผม ลองลองเบิ่งครับผมมองนี้ บ่ บ่ใครเข้ามาจักเทื่อครับผมบ่มีคนมาต่อหรอกครับ จังว่าสิใส่ใส่เลยอาจารย์ คือเจือนคืออึมแท้ เจือนเจือน ผมฟังเสียงนกอยู่ครับ มื้อนี้เอาเจ้าอาเซียออกมาครับ อาเซีย ใส่เนี่ย คันรถเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนครับ เบิ่ง พิจารณาต้นไม้ก่อนครับ นกมันก็ขันบ่อยู่ไกลครับขันบ่อยู่ไกลหรอกครับอยู่รอๆคนนี่ตัวหนึ่ง เสียงกลางใหญ่เลยล่ะเอาลองเบิ่งครับผม ครับผม มาไกลแล้วครับโอ้ยแต่ว่า เจ้าของสวนมาเก็บ เก็บปักม่วงอยู่ใต้ต้นครับ นกมาไกลกันแล้วครับ ไปใส่แล้วเนาะเจ้าของ เรียก อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ทั้งกว่า ใส่ชุดเหนียวครับ เอา เทียงกันนะ นกอยู่ทั้งปลายไผ่ครับ นกป่าเสียงเสียงกลางครับเสียงกลางกุกเดียว โอ้ย เห่าครับนกหลังจากฝนตกแล้ว สิสิ สิลงบ่ครับลองเบิ่งกัน ลงนะแม่ลงก็ มีลุ้นแล้วครับคันลง เขาห่วมแล้วครับจักแม่นหยังเด้อบัดนี้ เขาห่วมแล้วครับ บินต่ำๆลงเจิดลงครับ แม่นหยังน้อเขาบัดนี้ แม่นเขาไปเหยียบคอนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องเบิ่งกันครับ ผมส่องเบิ่งกัน คือเป็นจั่งซั้น แม่นนกเขาเด้อล่ะครับว่างหัน โอ้ตื่นตื่นคนครับตื่นคน เอาเอาเอา นี่หยังน้อบาดนี่ เอาอาจารย์เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน โอ้ย คือมันเหยียบค้อนเลยเหยียบค้อนคือสิบ่คู่ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันแล้วครับครับผมบรรยากาศสีครึมๆไม่สองครับ นั่งเบิ่งเลยครับนี่ใส่ติดถนนอาจารย์ เขาห่วมแล้วเหรอครับผม แต่ว่านกป่า บ่ปากครับบ่ได้ยินเสียงแต่ว่า เจ้าอาเซียนี่ คู่แล้วครับ คู่ มันบินมาแต่ทางป่านี่ครับ ตัวหนึ่งก็บินมาแต่ทางพุ่นครับ เขาห่วมผมย่านเหยียบควันเลยอยู่เดี๋ยวนี้ นกป่าบ่เถียงครับ นะ ใส่ติดถนนเลยล่ะบรรยากาศเสียมครึมคนบ่เที่ยวดอกครับผม บ่เที่ยว ฝึกใส่ต่ำใส่สูงไปประมาณนั้นแหละอาจารย์แล้วแต่ ต้นมันเหมาะ บางเที่ยก็ใส่แบบ อ่า บ่เป็นตาเหยียบมันก็เหยียบไงอาจารย์ บางเที่ยก็ คน คนใส่หมานก็มีเลยอาจารย์คนใส่เก่งอะนะ อืมมันก็บอกบ่ถูกดอกครับผมเอา ศีลไผศีลมันอาจารย์ ศีลในการต่อนกใส่นก เอา รอเบิ่งกันแล้วครับผม มันครึ้ม ผมก็ออกมาที่แรกก็โอ้ย เจ้าของสวน กวนครับ เอาบ่อยากบ่ได้ว่ากันครับผม หมองต่อเยอะแยะ อ่ะจักหน่อยก็สิได้เข้าไปเบิ่งละ ว่า เป็นตาบ่มื้อนี้ มันฝนตกแต่เช้าครับผม เขาซื้อหม่องพอดีแหละครับผมอาจารย์เขาซื้อหม่องเลยแหละ ซื้อหม่องนกต่อเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งว่าผมใส่ยังไงนะ ยื่นตัวอาจารย์ย่ามนี่ โอ้เป็นได้ยางมันเด้ มันฝนตก อะ ครับผม นี่ครับลักษณะการใส่ <laughs> ใส่ก็ใส่บริเวณนี่ครับนี่ ต้นนี่ครับต้นมันมีต้นไม้พอได้เกาะ ต้นพุ่มยังสิมันบ่มีไม้เกาะนะครับ หมานอีหลีอาจารย์บัดนี้ <laughs> โอ้ย เหี่ยมแล้ววันนี้พะเนียด เฮ็ดพอ ผู้ให้ให้แล้วครับ นะครับผมอาจารย์ บ่ได้คู่พอค่ำเลย เข่าทั้งหลังนี่แหละ จับสายไฟแล้วเข่าเลยครับ เขาลงมาให้เบิ่งครับผม โอ้ฝุ่นเต็มเลยอาจารย์ เอา นี่ครับผม ติดแล้ว ก็ยัง เรียกเอาเสื้ออยู่ครับผม สำหรับเจ้าอาเซียเนี่ย ครับ อ่ะพี่น้อง <laughs> อาจารย์ เป็นเทียนหลังไหมครับผม นั่นก็ได้นะครับ หาง ลงกินดินกินหยัง เป็นลักษณะที่ นะเป็นนกเสียงน้อยครับผมต้นโตมันบอกบ่บอกได้ครับ อืมมันมันครับผม โอ้ สุดยอดครับสุดยอดอาจารย์ <laughs> ฉลองฉลองทรงผมไหม <laughs> เออ อ่ะใส่สีก็ได้ครับเพราะว่านกต่อมันเป็นใจอยู่แล้วนะครับผม อ่า อนาคต ลุ่งแน่ <laughs> ลุ่งคือล่วงอาจารย์ปีแรกก็ อ่า เอา อย่างบ้อนได้หรอกครับคือว่า แต่ว่าก็ อ่า มีแววขึ้นแล้วครับผมปีแรกปีแรกก็ เล่นได้ประมาณนี้ครับผมอาจารย์ปีแรก โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม คึมคึมครับกับบรรยากาศ แดดบดแน่บ่บดแน่ อ่าอ่า ครับผมครับผมบัดนี้ <laughs> อาจารย์ทุกท่าน โอ้ มันฝนตกแต่เช้านะครับผมอาจารย์ ฝนตกแต่เช้าแล้วบัดนี้ ส่วนสิได้ออกมาก็สายอยู่ครับ อืม เอาอาจารย์ทุกท่านมาแล้วล่ะครับผม เข้าบ้านได้ อ่า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้อาจารย์ความหมานมันมีอยู่ตลอดแล้วครับสำหรับอ่า ใส่นกครับผมอ่าบางที่ก็พอได้หรอกอาจารย์บางที่ก็ได้ครับผม อ่ะขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแล้วครับที่ติดตามรับชมช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฝั่งพองครับมันหมานครับผมขอบคุณครับผม